สบายดี สวัสดี FC เบิร์สุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวขนห้วยยาง มื้อนี้สาวขนห้วยยางกะอยู่ไร่อยู่นาเนาะ ออกมานา ออกมานากับมานากับสาวปิงเนาะพูนสาวปิงเพิ่นก็นั่งอยู่พู้นเนาะ ออกมามื้อนี้ออกมา จูบป่าเนาะ อยู่นาสาวขน ได้ยินแต่เสียงรถไถแต่งแต่งแต่งอยู่เนาะ พ่อออกมาแต่แม่สาวขนบ่ได้ออกมาเนาะเพิ่นขายเครื่องอยู่เรือน กับอ้ายเพิ่นนั่นแหละหมู่ของอ้ายสาวขนน่ะเนาะก็มา รถไถสองคันรถเนาะจูบป่า มันจังบกไว้ สาวขนก็ออกมาเก็บกุ้งเก็บซิวเนาะมื้อนี้ แต่ก็จักสิมีหลายมีน้อยเนาะ น้องที่สาวขนตึกปลากับสาวแคนตั้งแต่ตอนนั้นพู้นแหละ พ่อสาวขนเพิ่นสิปล่อยจักสิปล่อยปลาหยังแหละเพราะว่าจูบเอาปลาตัวใหญ่ๆออกเนาะ น้ำบกหน่อยสาวขนก็สิลงเก็บเอา เพิ่นจูบน้ำออก เดือน 6จักหน่อยน้ำเต็มแล้วพ่อสาวขนเพิ่นสิเลี้ยงปลาดุกเนาะ เลี้ยงปลาดุกก็สิเอาแยงขังแบบ ขังรอบหนองพู้นแหละ เพราะว่าย้านปลาไป แต่ตอนนี้ก็หนองก็ยังบ่ได้บกเนาะ อากาศก็แดดๆรถไถสองคันก็คือสิบกไวอยู่ดอก อยู่หนองสระก็ขอนไม้ก็หลายหลาย สิเก็บเอาหมักหอยพร้อม นานบกแท้เด้อยากลงแมบขี้ตมแล้ว บ่ได้ลงแมบขี้ตมหลายปีแล้ว เพราะว่าหากะจูบเนาะตั้งแต่ดนๆกองน้ำออกจากหนองหั้นแหละเนาะว่าอย่างหนึ่งก็ได้ แต่นี่ไปเอารถไถแบบ จูบออกนอกบ้านสาวขนเอิ้นจูบน้ำออกจากหนองเนาะ ปมหัวหอย ยังบ่มีจักแบบตั้งแถวคันหั้นยังบ่มีเนาะสาวขน ยังบ่ได้ซื้อเนาะ ยังบ่มีเงินซื้อหั้นแหละ หาเงินเดือน 6มาแล้วก็คือสิซื้อเอา อากาศกะสีแดดๆย่างเลาะแคมหนอง จักหน่อยน้ำบกก็สิเก็บปลาเนาะ นี่น้ำเราก็ใกล้สิบกแล้วยังเหลืออีกน้อยหนึ่งเนาะ มื้อนี้มาลงขี้ตมเก็บปลาเนาะมื้อนี้ ปลาซิวเต้นดอกๆดอกๆอยู่ ปลาก็บ่ได้หลายปานใดดอกปลาก็ได้ น้อยหนึ่ง สาวปิงเพิ่นก็ยืนอยู่เทิงโคก <laughs> จักสิน้อยสิหลายแหละปลาก็ได้ เต้นอยู่เนาะก็คือสิมีพอได้กินอยู่ดอกอันนั้นๆๆเอ้ยคักอีหลี ปลานิลแนวแซ่บเนาะ ใกล้สิบกแล้วยังอีกน้อยหนึ่งเนาะ กระถามาเบิ่งตอนสาวขนเก็บผู้แหละเนาะมันก็ใกล้สิบกยังเหลืออีกน้อยเดียวหนึ่ง น้ำก็ยังบกบ่คักเนาะเฮาก็สิ ถ้าให้น้ำบกคักก่อนจักสิไปเก็บ ยังอีกบ่หลายกะบกแหละเนาะ สาวขนก็ได้ปลามาแล้วโตหนึ่ง <laughs> ปลาเข่งน้อย รถไถก็ทั้งว่าสองคันพู้นเนาะจูบปลาก็ได้ บกไว้เติบ ท่วมท่วมท่วม คักอลีเซียจักโตเด้อ มีอยู่แต่กับบ่หลายปานใดเนาะเพราะว่ากินตั้งแต่ต้นจนสุดปลายเนาะกินตั้งแต่ว่าย่ำเกี่ยวข้าวพู้นแหละ ก่อนเกี่ยวข้าวอีกกินก็ได้ กินจนสุดแรกเนาะยังเหลือน้อยหนึ่งกับบกแล้วน้ำก็ได้เฮาก็สิได้เก็บปลาเนาะ ถ้าคนก็หาก็ได้เก็บปลาเค็งน้อยตัวเดียวนี่แหละ บ่มีจักคือคนอื่นเนาะคนอื่นเขาสมมุติว่าเขาจะสิจูบน้ำแบบนี้เขาก็เอาจักไปตั้งซะโลดเนาะ แต่สาวขนยังเอารถไถนั่นอยู่ ยังเอารถไถลงหนองอยู่เนาะ พ่อสาวขนเก็บกุ้ง สาวขนก็สิเก็บคือกันแต่ถ้าน้ำยังบกบ่คัก คักอีหลี สิได้จักโตเด้ ขี้ต้มกาเนาะมื้อนี้ลงขี้ต้มมื้อนี้ ปลาบอนอยู่ในโกนอันนี้ ป๊าคักอีหลี <laughs> ลอยอยู่เนาะ โคตรคักเลยมาเก็บปลานำสาวขนเด้อ บอนโดดเดียดโดดเดียดอยู่เนาะคักอีหลี
ได้นะปลาดุกขออยู่บ่
ปลาดุกปลาข่อมีอยู่บ่
มันโตไปเบิดแล้ว
ญาติบ่มีหลายกว่าเนาะมีแต่ปลาเลี้ยงหั้นแหละ
เบิดแล้ว
<laughs> ปลาเต้นตำอ้ายเนาะ อ๋อคักอีหลี อิ้วอิ้วอิ้ว อืม ปลา เป็นตาม่วนอะหลี
บ่สู้บ่สิได้กุ้งนะกูบ่มอดมันก็บ่
มาเก็บปลานำสาวขนเด้อ บ่มาเก็บกะมา ถ้ากินก็ได้เนาะสาวขนสิปิ้งสู่กิน <laughs> คักอีหลี เต้นอยู่เนาะ สมปลาหนองน้อยหั้นแหละบ่แม่นปลาหนองใหญ่ กะสิส่ำนี้ปลาก็ได้เนาะ จึกจัก <laughs> คักอีหลี หลายคักขนาดเนาะ
เก็บกุ้งแม่ มันยากนั่นแล้ว
อันนี้ก็เป็นกุ้งน้อยเนาะ หักบ่ หักสิบ่หลายปานใดกุ้งก็ได้
ไปตลอด โอ้ย จะมาใส่เต้นเต้นใส่กุ้ง
ตอนนี้เนาะ สาวขนก็เก็บปลาได้หลายเติบแล้ว
ก็เห็นปลาข่อปลาดุก
กุ้งกับพวกกุ้ง กุ้งก็หลายหลาย แต่ก็เก็บได้หลายเติบแล้ว ว้าย สีบางๆเลยเนาะ อยู่นี่เป็นน้ำสร้างของพ่อสาวขน
ไม่ใช่
มันเลยเลิก
ตายตัวนี้
ปลากับบ่แพ้ไอ้เบนเนาะ ไอ้เบนเก็บเอาได้หลายกว่า
ปลาขับของเต็มกระป๋อง
ลงขี้ตมมื้อนี้ มาลงขี้ตมนำกันเด้อ มาแม่ไปช้อปปิ้ง
บ่ เครียดแล้ว เก็บเบิดปลา
เป็นย่างไม้ใกล้แล้วก็ยู่ลงเลยจ้ะ
เฮ้อ โทรบอกนะแม่ลุง ลุงกุ้งหลาย
เลิกแท้นี่
เป็นบ่โทร
หมุนเบิดหัวโปมเห็ดกัน
โทรบอกลุงนะแม่ กุ้งหลายลุง
ต้องจะมาเลิกแท้นี่ ลงน้องขี้ตมก็เลิกคักเลิกแน่
เบิดเนาะ ปลาใหญ่
ยังเห็นอยู่
เบิ่งใส่กลางบ่ได้นี่ กุ้งเห็ดได้นะ เอาเถ่า ปลาซิวกุ้งเห็ดกันนะ
ได้อีกแล้ว แต่ก็เริ่มบางแล้วปลาก็ได้
ถ่ายอันนั้นแม่ อันเอิ้นอันนั้นแม่ เอิ้นลุง
เอิ้นมันสลาด
ลุงเจ้าอยากบ่ปลาสิ เอิ้นสิบอก เห็นแล้วบ่ถ่ายบ่ เป็นไปแล้ว ไปแล้ว เป็นบ่โทรหา
พ่อกับเพิ่นเห็นปลาหลายเพิ่นก็โทรหาลูกชายเพิ่นเนาะ ได้กินแล้วก็อยากให้ลูกชายกินนำ พ่ออื่นบ่ลงเนาะ คันลูกชายบ่ได้กินก็ได้
ไปหาคลิปมาจูบมันจังบ่ได้มาเนาะ
ยัง
เปิ้ลได้โทร มันโทรหาอ้ายมัน
เลย ลุงมัน ไปทางไหน
ลุง ลุง เออ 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 ปิดไปลูก ปิดไป ปิดไป ปิดไปโลด ปิดปลาอยู่เนี่ย
ได้หลายแล้ว ตอนนี้ก็ได้แล้ว จนสิเต็มคูกเลย ตอนนี้เนาะ ซุมเฮาก็เก็บปลาแล้วแล้ว ปลาก็ได้บักหลายๆ หนึ่งเนาะ พวกเพิ่นก็เอาขึ้นโคกเลย สาวขน แต่ก็ยังบ่ได้ขึ้นเนาะ คัก ขี้ตมเนาะ แมบขี้ตมมื้อนี้สาวขนก็ได้ แมบคักแมบแน่เนาะ เข้ากลับไปเลย คนผัดคน <laughs> คนดำเนาะ แฮงดำเข้ากว่าเก่า หนองขี้ตม แต่ปลาก็ยังมีอยู่ แต่พากันเมื่อยอยากกินข้าวแฮงเนาะ ก็พากันขึ้น รถไถก็ยังเฮ็ดกระแดะแข่งแดดอยู่เนาะ พากันอยากข้าวแล้วก็ขึ้นไปเลย ก็ยังมีปลาบ่อนอยู่ แป๊บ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  ปลาน้อยหั้นแหละ แต่มื้อแลงนี่แม่นปลาข่อมันก็สิขึ้นมาเนาะ แบบมันมุดพื้นอยู่นะ เฮาลงไปต้องขี้ตมหลายก็มันก็สิมุดอยู่ แต่ปลาตัวนั้นก็เห็นแต่หลัง แต่สาวขนแม่นบ่ได้ลง เซาเนาะ เพราะว่าไปล้างมือแล้วก็บ่ได้ลง จักหน่อยอ้ายเพิ่นก็จั่งสิมาลงเอาใหม่ ปลากะบักหลายๆ หนึ่ง ได้บักหลายหนึ่ง แต่ก็บ่ได้ค้ำบ่ได้ขายดอกเนาะ ปลาก็ได้ เพราะว่าเพิ่นมาจูบนำ เพิ่นเอารถไถนี่บ่ได้แม่นรถไถสาวขนเนาะ รถไถอ้ายเพิ่นทั้งสองคนหั้นแหละ เพราะว่ารถไถสาวขนแม่นบ่มีเนาะ อ้ายเอาไปแล้วก็บ่มีรถไถ แล้วก็เพิ่นก็มาจูบ สาวขนแม่นเป็นเจ้าของหนองซื่อๆ เนาะ บ่ได้มีรถไถ บ่แม่นรถไถเจ้าของมาจูบปลาก็ได้ รถไถเพิ่น สาวขนว่าสิบ่ลง ก็ยังสิได้ลงอีกแหละ เห็นปลานิลเนาะ ว่าสิเซาลงหนองเนาะ แต่ก็สิย่างลงมาเอาปลาก่อน ในไสแหละ ดิ้นแวบๆ อยู่เมื่อกี้นี่ อ้าว ลงหนองขี้ตมอีกแล้ว ว่าสิบ่ลงก็ได้ สาวขนก็อดบ่ได้เนาะ เห็นปลาเป็นตาม่วน นี่ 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 ว้าย ปลานิล โอ้ย แนวมักซ้ำอันนี้ค่ะ แซ่บ <laughs> แนวมักซ้ำพริกหัวขวัญ <laughs> มักที่สุดก็คือปลานิลนี่แหละ เอ้ย เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว เด้ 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 สาวขนก็ลงฮอดหนองแล้ว เด้ เด้ โอ้ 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 เห็นแต่หลังเพิ่น แวบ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  มาจับปลานำสาวขนเด้อ เอ้า เสียเลย พี่ไปฮอดพู้นเลย ไวอีหลี ตอนนี้เนาะสาวขนก็ได้ปลามาแล้ว ลงหนองขี้ตมม่วนคัก มาแมบขี้ตมเด้อ <laughs> สาวขนก็สิขึ้นเลยเนาะ เพราะว่าอยากกินข้าวแล้วสาวขนก็สิพาไปเบิ่งว่าได้ เพราะว่าปลาเพิ่นเอาขึ้นแล้ว สาวขนสิพาไปเบิ่งว่าได้น้อยได้หลายส่ำใดเนาะ ปลาก็ได้บักหลายๆ เนาะ หลายอีหลี โอ้โห จนทั่วตีนกระพุย หลายคักเนาะ ปลาข่อแม่นได้โตเดียว กายหั้นมีแต่ปลาเลี้ยงเนาะ บักหลายๆ หนึ่ง อันนี้ก็เป็นบ่อนปิ้งปลาเนาะ ปลาก็เฮ็ดสูงเติ่งเหยิงอยู่ คือสิบ่ได้กินง่ายดอก ปลาก็ได้หลายเติบเนาะ สาวขนก็อยากข้าวแล้วบัดนี้ เอาเลยเนาะ คลิปนี้สาวขนก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อ ถ้าผิดพลาดประการใดสาวขนก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ คันมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวขนเฮ็ดคลิปอื่นอีกเนาะ มีแต่ขี้ตมเลย <laughs> คลิปนี้ก็ต้องกราบคำว่า สบายดี สวัสดี
คำเดียว